ในโลกปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างมาก หลายๆ ครั้งเกิดการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทขึ้นในโลกออนไลน์ เราอาจจะต้องมารู้กันก่อนว่าการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทหมายถึงอะไร การหมิ่นประมาทหมายถึงการกล่าวใส่ความบุคคลใดบุคคลหนึ่งต่อบุคคลที่สามโดยประการที่น่าจะทำให้บุคคลคนนั้นถูกดูหมิ่น เสียชื่อเสียง ถูกเกลียดชัง ซึ่งการกระทำดังกล่าวนี้หากเป็นการกระทำในโลกโซเชียลหรือสื่อสังคมออนไลน์ด้วยแล้ว ย่อมจะมีโทษหนักขึ้น เนื่องจากจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา หากท่านเป็นผู้เสียหายจากการถูกหมิ่นประมาทแล้ว ท่านสามารถดำเนินการได้ตามลำดับดังนี้ค่ะ ในส่วนของการเก็บข้อมูลและหลักฐาน ท่านจะต้องบันทึกหน้าจอที่ปรากฏการโพสต์ข้อความหรือคลิปวิดีโออันเป็นการหมิ่นประมาท และท่านจะต้องบันทึก ยู อาร์ แอล วันเวลา และบัญชีชื่อผู้ใช้ของผู้โพสต์ หากการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำในลักษณะเผยแพร่ต่อๆกัน ท่านจะต้องเก็บข้อมูลให้ครบถ้วนเพื่อแสดงถึงการเผยแพร่ในวงกว้าง ในส่วนที่สอง การแจ้งความร้องทุกข์ เนื่องจากการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทเป็นการกระทำความผิดอันยอมความได้ หรือที่กฎหมายอาญาเรียกว่าเป็นความผิดต่อส่วนตัวนั้น กำหนดระยะเวลาในการแจ้งความร้องทุกข์ ท่านจะต้องดำเนินการภายในระยะเวลา สาม เดือนนับแต่ท่านรู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำความผิด ถ้าท่านกระทำเลยกำหนดระยะเวลาดังกล่าว จะทำให้ขาดอายุความแจ้งความร้องทุกข์ได้ค่ะ หากท่านไม่ประสงค์ที่จะแจ้งความร้องทุกข์ และท่านอยากจะฟ้องคดีด้วยตัวเอง ท่านในฐานะผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีได้เอง ไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญา ในส่วนของคดีอาญาท่านก็จะต้องฟ้องภายในระยะเวลา สาม เดือน นับแต่รู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำความผิดด้วยเช่นกัน ในส่วนคดีแพ่ง ท่านสามารถที่จะฟ้องคดีเพื่อให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้กระทำความผิดชำระค่าเสียหายที่ท่านเสียชื่อเสียง หรือลบโพสต์ หรือขอขมาท่านด้วยก็ได้ค่ะ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องจำไว้ในกรณีท่านเป็นผู้เสียหายในคดีหมิ่นประมาท คือท่านจะต้องดำเนินการทุกอย่างอย่างมีสติ หากท่านตอบโต้ด้วยอารมณ์ นอกจากท่านจะเป็นผู้เสียหายแล้ว ท่านอาจจะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีหมิ่นประมาทอีกคดีก็ได้ค่ะ